Two and three and four and five, boots off.
Go on.
Eight and hold. Heel out. Drop your hip. Straight leg. Good up. One, two, three, pas de bourrée. And a one, two, pas de bourrée.
You! Out! Now! From now on, you can forget about the fucking ballet. You can forget about the fucking boxing as well.
ผมมีความประทับใจในความมุ่งมั่นและความเพียรพยายามของบิลลี่ ซึ่งเป็นเด็กที่เกิดในครอบครัวที่ยากจน แต่บิลลี่มีความมุ่งมั่น มีความรักในการเต้นบัลเล่ต์และไม่เคยคิดว่าบัลเล่ต์เป็นกีฬาสำหรับผู้หญิงเท่านั้น แต่ผู้ชายก็เต้นได้และเต้นได้ดีด้วย เขาฝึกซ้อมทุกเวลาที่ว่าง ในทุกๆที่ ไม่เว้นแม้แต่ในห้องน้ำ แม้พ่อไม่คิดว่าบัลเล่ต์เหมาะกับลูกชาย แต่บิลลี่ก็ไปไกลยิ่งกว่านั้น การมองโลกในแง่ดีทำให้ชีวิตมีพลัง การเต้นคือการสร้างพลังให้กับชีวิตเขา จนพ่อและพี่ชายต้องยอมจำนนในความตั้งใจ พ่อเลิกประท้วงและยอมกลับเข้าทำงาน ทั้งทั้งที่ตัวเองเป็นหัวโจกใหญ่ในการประท้วงหยุดงาน
Dad, you can't go back, not now! Look at the state of us, man. What have we got to offer the poor son?
You can't do this! Not now! Not after all this time! Not after everything we've been through!
It's for wee boy!
Fuck!
He might be a fucking genius for all we know.
For fuck's sake, Dad, you can't do this, man! Dad! Dad! Dad, he's only eleven, for fuck's sake! He's a kid! He's just a fucking little kid!
Oh, sorry.
Dad,
Sorry.
please. Please.
I'm sorry, son. We're finished, son. What choice have we got, eh? Let's give the boy a fucking chance.
Please. Please don't do this to me, Dad. We'll find him some money. We'll find it for him.
พ่อยอมขายสมบัติชิ้นสุดท้ายเพื่อส่งลูกชายไปเรียนบัลเล่ต์ไม่มีอะไรในโลกที่ได้มาง่ายๆ ปัญหามีทางออก ขอเพียงแต่ท่านมองโลกในแง่ดีก็จะทำให้ท่านมีพลัง และสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในที่สุด ขอให้ท่านมีพลังสู้ต่อไปนะครับ
พายุหมุนทอร์นาโด เกรียวกราวกว่าแผ่นดินไหว รุนแรงกว่าพายุเฮอริเคน ทำลายล้างทุกอย่างที่มันพัดผ่านไป มันคือความน่ากลัวและมหันตภัยของอเมริกา Twister เป็นเรื่องของกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องการติดตั้งอุปกรณ์ศึกษาพายุหมุนทอร์นาโด นี่คืองานที่ต้องใช้ชีวิตเป็นเดิมพัน
ภาพยนตร์เรื่อง Twister เป็นตัวอย่างของการแสดงถึงชีวิตของการต่อสู้ของคนทำงานที่ไม่ยอมแพ้ นำโดยหญิงนักสู้คือโจ ครั้งแรกที่เขาเอารถเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปสู่พายุนั้น เขาไม่สามารถเข้าไปได้ทัน ครั้งที่สองเขาก็แก้ไข แต่ว่าลูกดอลพีก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปตามพายุได้ โจก็หาวิธีแก้ไขโดยนำฝากระป๋องมาตัดเป็นใบพัดเพื่อที่จะทำเป็นใบพัดบินเหมือนเฮลิคอปเตอร์ แต่ก็ยังไม่สำเร็จเพราะถังเบาเกินไป ในครั้งสุดท้ายจึงได้แก้ไขโดยเอาถังผูกกับรถและนำรถขับเข้าไปในดงของข้าวโพดจนในท้ายที่สุดก็ประสบความสำเร็จครับนี่แหละครับผลของการมองโลกในแง่ดีทำให้มีความพยายามไม่ยอมแพ้และประสบความสำเร็จในที่สุดครับท่านผู้ชมครับชีวิตการทำงานเป็นเวลาส่วนใหญ่ของคนเราทุกคน ผมเห็นหลายคนใช้ชีวิตทำงานอย่างไม่มีความสุข แต่ถ้าเรารู้จักมองชีวิตการทำงานด้วยความท้าทายทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทำงานด้วยใจรัก ชีวิตการทำงานก็สนุก มีความสุขและความท้าทาย มีความฝันและมีความหวังที่จะก้าวหน้าต่อไป การมองชีวิตทำงานให้สดใส เป็นหลักสำคัญพื้นฐานในการทำงานภาพยนตร์เรื่อง Twister แสดงให้เห็นว่าบิล โจ และทีมงานของเขามีความรักในงานของเขาอย่างมาก ทันทีที่เขาได้รับทราบข่าวว่ามีพายุมา เขาวิ่งกันอย่างกระตือรือร้น ทำงานกันอย่างสนุกสนานและกระฉับกระเฉง มีความสุขอย่างยิ่งในการทำงานของเขา บิลเล่าให้เมลิซาแฟนใหม่ของเขาว่า นี่เป็นเวลาที่คณะทำงานรอมาเป็นปี พวกเขาตื่นเต้นกันมากที่จะได้ทดลองวิทยาศาสตร์กับพายุหมุนทอร์นาโดแบบนี้ ทุกคนในทีมงานแม้จะมีการศึกษาสูงเป็นระดับนักวิทยาศาสตร์ แต่ลงมือทำงานอย่างแข็งขัน โจที่เป็นหัวหน้าคณะลงมือซ่อมอุปกรณ์เอง โดยผูกถังติดกับรถ ถ่ายวิดีโอ ขับรถตะบึงเข้าหาพายุ ทุกคนทำงานอย่างกระฉับกระเฉง มีพลัง และเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันตลอดเวลาภาพยนตร์เรื่อง The Prince of Egypt เป็นเรื่องหนึ่งที่สะท้อนถึงความเชื่อในความอัศจรรย์ ตอนแรกโมเสสก็ไม่เชื่อครับว่าเขาจะสามารถทำภารกิจในการช่วยชาวฮิบรูให้พ้นจากการเป็นทาสของแผ่นดินอียิปต์ได้ แต่พระเจ้าได้ให้บทเรียนที่สำคัญกับโมเสส เราลองไปชมดูครับ
Who are you?
I am that I am.
I don't understand.
I am the God of your ancestors, Abraham, Isaac, and Jacob.
What do you want with me?
I have seen the oppression of my people in Egypt, and have heard their cry.
Stop it! Leave that man alone!
So I have come down to deliver them out of slavery and bring them to a good land, a land flowing with milk and honey. And so unto Pharaoh I shall send you.
Me? Who am I to lead these people? They'll never believe me. They won't even listen. I shall teach you what to say. Let my people go! But I was their enemy. I was the prince of Egypt, the son of the man who slaughtered their children. You've, you've chosen the wrong messenger. How, how can I even speak to these people? Who made man's mouth? Who made the deaf, the mute, the seeing, or the blind? Did not I? Now go! Oh, Moses, I shall be with you when you go to the king of Egypt. But Pharaoh will not listen. So I will stretch out my hand and smite Egypt with all my wonders. Take the staff in your hand, Moses. With it, you shall do my wonders. I shall be with you, Moses. Moses.
ด้วยไม้เท้านั้น พระเจ้าได้ทำการอัศจรรย์ผ่านไม้เท้าของโมเสส เปลี่ยนให้เป็นงูไปกินงูของนักวิทยาคม ทำแม่น้ำให้เป็นเลือด ทำให้เกิดแมลงต่างๆ ฝูงกบมากมาย ตลอดจนการแหวกทะเลแดงให้ชาวฮิบรูเดินผ่าน จุดสำคัญที่เราได้ศึกษาจากชีวิตของโมเสส ก็คือความเชื่อในความอัศจรรย์ ซึ่งทำให้เราได้ใช้สติปัญญาของเราคิดสร้างสรรค์โดยไร้ขีดจำกัด จนประสบความสำเร็จครับ